สวัสดีครับอยู่กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะนะครับผมสำหรับพันนี้เราก็จะมาคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำวันที่ 1 เดือนมกราคมปี 2566 นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่สเปอร์พบกับทางด้านแอสตันวิลล่าสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับ การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านสเปอร์ที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมทางด้านสเปอร์ตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 4 ของตารางลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 16 นัดชนะไป 9 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับได้มา 33 เสีย 23 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 30 แต้ม ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ 12 ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 16 นัดชนะไป 5 เสมอ 3 แพ้ 8 นะครับได้มา 17 เสีย 25 แต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 18 แต้ม และผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านสเปอร์ก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับไปด้วยสกอร์ 2-2 และผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่านะครับผลงานเกมล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับไปด้วยสกอร์ 3-1 และผลงาน 5 นัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านอันโตนิโอคอนเต้นะครับเกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านริชาร์ลิสันกับลูคัสมูลาแล้วก็โรดิโกเบนทากูลนะครับที่มีอาการบาดเจ็บและในขณะที่ทางด้านดีเจฟสเปนนะครับยังต้องรอประเมินก่อนนะครับหลังจากที่มีอาการป่วยส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมด ส่วนการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นอูโกโยริสนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเบนเนวีกับอิลิกไดเออร์แล้วก็คริสเตียนโรเมโรนะครับลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านอีวานเปริชิตกับโอลิเวอร์สคิปแล้วก็บีแอร์ฮอยเบิร์กแล้วก็แม็กโดโฮตี้นะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางนะครับแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นซงฮงมินนะครับกับเดยานครุเชฟกี้แล้วก็จะใช้เฮริเคนนะครับลงยืนเป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับของอูไนเอมิลี่นะครับเกมนี้ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านดิเอโก้คาร์ลอสนะครับแล้วก็ยาคอบแรมซี่ที่มีอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมด ส่วนการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-2-2 นะครับโดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาแล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นลูก้าดีนกับไทโรนมิงแล้วก็แอลลี่คอนซาแล้วก็แม็กตี้แคทนะครับส่วนทางด้านดักลาสลุยนะครับกับบูบาก้ากามาร่านะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่กับจอห์นแม็กกินนะครับแล้วก็จะใช้แดนนี่อิงนะครับกับโรลี่วัตกิมนะครับลงยืนเป็นคู่หน้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับก็จริงอยู่นะครับที่ทางด้านสเปอร์ไร้เงาตัวหลักพอสมควรจากพิษเดี้ยงนะครับแต่ก็มีแข้งหลายรายนะครับที่กลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับแล้วก็พร้อมลงทำศึกช่วยทีมนะครับเต็มรูปแบบนอกจากนี้นะครับฟอร์มการเล่น4นัดหลังสุดทุกรายการนะครับยังไม่แพ้ใคร แล้วก็ยังคว้าชัยไปถึง 2 ครั้งนะครับในขณะที่ทางด้านแอสตันวิลล่านะครับผลงานยังแผ่วอย่างต่อเนื่องนะครับชนะเพียงได้แค่นัดเดียวนะครับจาก 5 นัดหลังสุดทุกรายการแพ้ไปถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้นะครับเรทราคาเปิดมาให้ทางด้านสเปอร์นะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับแนะนำให้อยู่ต่อดีกว่าด้วยศักยภาพทีมนะครับที่เหนือกว่าทีมเยือน เชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าจะพลาด 3 แต้มแน่ๆแบบสวยๆนะครับผมสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านสเปอร์นะครับต่อที่ครึ่งครบลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงอยู่ต่อทางด้านสเปอร์ชนะ2-1 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์เจอกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 21 นาฬิกาตรงนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานคุยก่อนเตะด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าเราจะมาคุยก่อนเตะในคู่ไหนกันบ้างนะครับสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม